จ้าเอ๋พี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุมสุขคนสบายดีกันปะจ้าคอยก็สบายดีอยู่ Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. I went shopping again today. Come help me put everything away for me. <laughs> ก็ไปช้อปปิ้งไหมล่ะพี่น้องมาซอยว่าเก็บของเนี่ยเนี่ยเขาครัวเขาตู้เขาอย่างนี้เห็นบ่ซื้อนมมาซื้อนมมาจากกล่อง โมกลับมาจากบ้านลุงมื้อนี้แม่จ้าไปอยู่น้ำลุงประมาณสามคืน สามคืนสี่วันสี่วันสามคืน อืมกลับมาฮอดบ้านมื้อนี้กลับมาฮอดบ้านมื้อเช้านี่ประมาณเก้าโมงกว่าๆนี่ล่ะ ว่าซื้อนมนมหมด นมหมดนะคะ ซื้อนมมาไว้นะคะ ต้องกินนมจะได้แข็งแรงเหมือนยายชมพู่นะจ๊ะเด้อ ถ้ากันกินนมเด้อ จะได้แข็งแรงนะจ๊ะ Have to drink milk and drink milk and strong like me เห็นบ่ <laughs> ซื้อไข่มาเห็นบ่ไข่เอาไว้นี่ก่อนไว้เลี้ยง แล้วก็ซื้อเม็ดอัน เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ cashew nut cashew nut เอาไว้นี่ก่อน put in here first แล้วก็ อันนี้เกอร์เกิลเกอร์เกิลแตงกวาดอง แตงกวาดอง อันนี้มายองเนสนะคะ นี่ใส่นี้เลยนะคะ ใส่นี้เลย เลิศบ่ มืออื่นหมู่พ่อใหญ่กับมา หมู่พ่อใหญ่มาก็เลยช้อปปิ้งต้อนรับหมู่พ่อใหญ่นะคะ อันนี้เป็นคับสิกัน คับสิกันเขียวนาฬิกาการันตีบ่หมู่พ่อใหญ่มามืออื่นนาฬิกาการันตีเลยบ่ายโมงครึ่งบ่ คับสิกันเขียว ควักควักควักคับสิกัน green capsicum very delicious. Put it here first. อันนี้ก็เป็นแฮม แฮมนะคะแฮม แฮมนะคะ แฮมเอาใส่กล่องไว้ มาแล้วนะจ๊ะใส่กล่องไว้อย่าไปเอากล่องมา ใส่กล่องไว้เลยนะจ๊ะ นี่แล้วก็ปิดฝาไว้ ถ้าของแบบนี้นะเอาใส่กล่อง เอาใส่กล่องมันจังบ่อย เหม็นคาวกินมันบ่ออกก็จังแบบว่า อาหารเขากัน อาหารอีหยังเขากันใส่กล่องไว้ ปิดฝาไว้ใส่กล่องปิดฝาไว้ใส่ตู้เย็นมันนี่บ่ ปิดฝาไว้มันจังกินมันจังบ่คาว มันก็คาวอยู่แต่คาวเดียวหมด <laughs> มันบ่คาวในตู้ไงกินเวลาเปิดตู้มันไม่ได้กินข้าวไงจ้ะอันนี้บอกม่วงมะม่วงนะเจ๊มะม่วงมะม่วงแก้มเหลือง มะม่วงแก้มเหลืองมะม่วงแก้มแดงเด้ เลิศสะแมนแตน ประมาณให้แดดออกโอ้ยให้แดดอันอ่อนจักหน่อยก่อนพากันไปเล่นน้ำกับพ่อใหญ่ เล่นน้ำอากาศมันดีมันร้อนอากาศมันร้อนแบบว่ามันบ่หนาวไหมจ้ะแฟนคลับว่าบ่หนาวบ่ออสเตรเลียแต่ ออสเตรเลียเป็นหน้าร้อนหน้าร้อนจ้ะเดี๋ยวไปโตนน้ำไปโตนน้ำมันข่อยบ่ ไปพาพระเจ้าโตนน้ำนี่โตนน้ำตุ้ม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 นะ In afternoon about three o'clock four o'clock wait for sun come down little bit so not hot and then we go jump on the pool again jump jump Tomato tomato แล้วก็ยาชมพูปากบาน <laughs> ตัวอันนี้อันนี้อย่างนี้อันกล้วย กล้วยนะคะกล้วยเอามาไว้กินกับซีเรียลตอนเช้าเอาไว้ปั่นก็ได้นะคะ Eat with cereal or make banana shake. <laughs> In here and then tomato put in here. เลิกสมัยแต่งเลย อันนี้เอาไปก่อนนะคะอันนี้หมดแล้วหมดแล้วไว้นี่นะคะ อันนี้เทเลยเนาะจ้ะเนาะ เทเลยเทเลย เมื่อจักบาท ลืมบอก เนี่ยใช่ค่ะว่าให้บอกราคาน้ำแนวสันให้บอกราคาเราตีเป็นเงินไทยน้ำแนวเวลาไปช้อปปิ้งย่ายว่าสันว่าโอเคน่ะสิบอกราคาอันนี้หมดจักบาทอันนี้ไปโค We went shopping in the Coles. We spent one hundred ninety-four point twenty-eight cent หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ดอลลาร์ยี่สิบแปดเซนต์ บ่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ดอลลาร์ยี่สิบแปดเซนต์ one hundred ninety-four dollar twenty-eight cent Australia dollar. And this vegetable vegetable nineteen oh no no sorry vegetable fifteen dollar point fifteen cent วะสิบห้าดอลลาร์ออสเตรเลีย สิบห้าดอลลาร์กับสิบห้าเซนต์เห็นบ่แค่เป็นบ้านเท่ากับสีสลึงเห็นบ่ ตีเป็นเงินไทยโอเค I count Thai money for you. Australia money down a lot. อืม Australia money before Australia money about thirty อ่า one dollar thirty baht or thirty-two baht Thai but now Australia dollar one dollar about twenty-two and half or twenty-three now. Not joking. Okay, I just thinking for you twenty-three easier. Okay, ตอนนี้เงินดอลลาร์ออสเตรเลียมันลง เงินลงเงินลง อันสมัยก่อนเนาะหนึ่งดอลลาร์นี่สามสิบสามสิบสองเนาะบาทไทยเนาะเดี๋ยวนี้หนึ่งดอลลาร์นี่ ตีเป็นเงินไทยยี่สิบสองบาทกว่าๆให้ข่อยตีเป็นยี่สิบสามบาทซะมันจะง่ายเนาะว่ามันกว่าๆมันเกือบยี่สิบสามไงปกเขาเทียบกับยี่สิบสี่เทียบกับยี่สิบห้าแล้วแต่เธอ มันเป็นจังซั่นอันนี้เฉพาะผักได้นี่สิบห้าดอลลาร์สิบห้าจุดสิบห้าอันบ่คูณเข้าไปที่ละคูณยี่สิบสามเท่ากับแม่นบ่ล่ะข่อยเฮ็ดถูกบ่ล่ะอืมสามร้อยสามร้อยสามร้อยสี่สิบแปดสามร้อยสี่สิบแปดบาทสี่สิบห้าสตางค์เฉพาะ vegetable only vegetable เนี่ยเฉพาะ vegetable vegetable only no beef no nothing บ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยบ่แม่นบักแตงบักแตงบ่เอาเพราะว่าบ่ได้ซื้อบักแตงเอ้าอันนี้บ่แม่นของเอเชียกันอันนี้เป็นของโค อันนี้ของโคของเอเชียอยู่นี่นี่ของเอเชียนี่ this one from buy in Coles อันนี้ซื้ออยู่ร้านเอเชียมีเท่านี้เด้อสามร้อยสี่สิบแปดดอลลาร์สี่สิบห้าเซนต์อันนี้ซื้ออยู่ร้านเอเชียเอเชียเปโซ and morning glory morning glory ก็คือ morning glory ก็คือผักบุ้งผักบุ้งจีนบ้านเฮาเนี่ยเอามาผัดบ่ผักบุ้งจีนบ้านเฮาเนี่ยสิมาเฮ็ดนั่นสิมาเฮ็ดอันบาร์บีคิวไทย I want to cooking Thai barbecue เออ Thai <laughs> Thai barbecue <laughs> Thai barbecue for uh, my friend because my husband friend come from Sydney stay with us about four days so I want to make Thai Thai cooking for him นะ I make a lot many things อันนี้ก็เป็น Thai basil in Asian shop เนาะอันนี้ก็เป็นอ่า bitter lemon ได้แม่นบ่ bitter melon แม่นบ่ <laughs> อันแฟนคลับบอกชื่อจำบ่ได้ อันอีหยังเนาะบัดนี้บ่ได้ชื่อภาษาอังกฤษลืมภาษาบ้านเฮาแล้ว อันผักละบักละมะละมะละนี่ซื้ออยู่ร้านเอเชียได้สามอันสามอย่างสี่อย่างนี่ only Asia and อันเนี้ยบักฮุงเนี่ยหน่วยจักบาทบักฮุงบักฮุงเนี่ยมะละกอเนี่ยมะละกอหน่วยละห้าบาทสิบหกเซนต์เนี่ยห้าดอลลาร์สิบหกเซนต์นี่งวดนี้ถูกบ่ปกติซื้อนี่สิสิบกว่าดอลลาร์บ่แล้วแต่หน่วยใหญ่หน่วยน้อยคือว่าแหละแล้วแต่หน่วยเบาหน่วยหนักคือว่าเป็นสั่งกิโลเอาเนี่ยห้าดอลลาร์ห้าดอลลาร์ก็ตีไปซะจักบาทตีไปเด้อจักบาทแล้วก็อีหยังอีกอยู่ร้านเอเชีย มันมีอีกอยู่อันหนึ่งร้านเอเชียอ่านี่ร้านเอเชียมีเห็ด เห็ดเข็มทอง mushroom needle needle mushroom gold needle mushroom in Asia I buy in Asia shop see แล้วก็ this one เห็ดโคน เห็ดโคน อ่า mushroom cone <laughs> mushroom cone เห็ดโคนเห็นบ่ เดี๋ยวซื้อได้งานนี่อ่ะ นี่แหละเอ้ยเท่านี้แหละจะย่าง one one two three four five five vegetable five vegetable about about เท่าไหร่เราลืม fifteen fifteen dollar and fifteen cent มาเอาไว้นี่เดี๋ยวไปใส่ข้างหลังนะจ๊ะเนาะ มา มาบอกราคากันไอ้ผมด่าก่อนแล้วก็บอกราคาให้หูห้อยแฟนคลับหูว่าแฟนคลับถามมาไงก็เลยเออบอกกันไปนะจ๊ะเนาะ เห็นปะ นั่นแหละเท่านี้แหละ มานี่อันนี้เป็นของโคเนาะจ้ะอันนี้มันหมดสามร้อยสี่สิบแปดดอลลาร์บัดนี้ของโคได้บัดที่นี่ เฉพาะของโคมันหนึ่งเก้า สี่ จุดยี่สิบแปด บ่หารเนาะจ้ะเนาะเออคูณคูณมันเป็นหารคูณยี่สิบสามเท่ากับ หน่วยสิบร้อยสี่พัน สี่พันสี่ร้อยหกสิบแปดสี่สิบสี่บาท เอาไปได้ตัวดิ สี่พัน บวกไปอีกเท่าไหร่บวกไปอีกที่ว่างหันที่ข่อยคิดให้พวกเจ้าเบิ่งเท่าไหร่ สี่พันจำซอยข่อยเด้อ บวกไป สี่สี่สี่หกแปดจุดสี่สี่อ่ะมันก็สิบวก สี่สี่หกแปดจุดสี่สี่อ่ะ แล้วก็บวกนะจ๊ะบวก สี่สี่หก แปดจุดสี่สี่ สี่รวมทั้งหมดเนี่ยสี่พันแปดร้อยสิบหกแปดสิบเก้าเนี่ยรวมที่ซื้อของมาเนี่ยทั้งหมดมือนี่ สุดยอดเลยเลยเสร็จแม่นแต่อ่ะ ก็ได้หลายอยู่อืมเนาะก็โอเคอยู่เนาะ มานี่ก็ มองดูเดือนเหมือนเตือนใจคิดถึง ในวันนี้สิไปไว้ข้างตู้ข้างหลังนะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นขนมปังรวมทั้งหมดหมดสี่พันแปดกว่า อ่ะนี่ขนมปังไปเซ็ตตู้เย็นข้างหลังนะจ๊ะวันนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะเสียเวลาพวกเจ้านะ นี่เป็นอ่าคริสต์มาสเค้กพ่อใหญ่เป็นมักเค้กอันนี้ เห็นว่ามักเค้กมักอันไหนก็กินอันนั้นนี่อันนี้เป็นชีสนะคะเป็นชีสนะจ๊ะชีส ใส่ตู้เย็นไว้เลยนะจ๊ะ ใส่ตู้เย็นไว้เลย นี่อันนี้เป็น พวกเนื้อ อืม บ่ พวกเนื้อ อันนี้เป็นหมูสามชั้น หมูสามชั้น อันนี้เป็นหมูซี่โครงกระดูกดาก ซี่โครงกระดูกดากหมูสามชั้นกับซี่โครงกระดูกดาก นี่กับหมูสามชั้นคือกัน อันนี้ก็เป็นซี่โครงกระดูกดากคือกันบ่ อันนี้เป็นเนื้อดอกเป็นเนื้องัวเนื้องัวเนื้อควายดอกนี่ เป็นเนื้อควายหรือเนื้องัวเนาะนี่นะ สิบ่แม่นเนื้อควายบ่ เอามาเฮ็ดอันนั้นแม่อัน เอามาเฮ็ดอัน หมูกระทะโอ้เนื้อกระทะแม่อันเนื้อเกาหลีย่างนะสู่หมู่พ่อใหญ่กิน อืมบ่สู่หมู่พ่อใหญ่กิน อันนี้ หนังหมู หนังหมูสิมาเฮ็ดเฮ็ดอบกรอบสู่พวกเจ้ากินอีกแล้วพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ ข่อยสิไปใส่ช่องฟิตไว้เด้นี่เห็นบ่ไปใส่ช่องฟิตไว้นะคะเนี่ย เลิศบ่ เลิศสมัยแต่มันนี่พักเลยมันอันนี้บักแตงบักแตงกวาแตงกวาหน่วยใหญ่ใหญ่ อู้ มักแต่แนวใหญ่ๆจะพูดหน่วยใหญ่ค่ะ แตงกวานะคะแตงกวาเอาไปก้อนใส่ตู้เย็นทีเดียวเลยนะคะอันนี้ก็เป็นต้นหอม Spring onion spring onion ต้นหอมนะจ๊ะ Put in the back fridge everything put in the back fridge. This the one broccoli broccoli ดอกผักกาดมันเฮาแม่นบ่ มาเป็นข่อยเว้าผิดก็อย่าด่าข่อยเด้อบรอกโคลีนั่นนะอ่ะ นี่ อันนี้เป็นอัน อย่างนี้ หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งหรือผักชีฝรั่งเนาะนี่เนาะ นี่ หน่อไม้ฝรั่งหรือผักชีฝรั่งก็ไม่รู้ แต่ว่าอีสานดั้งแปดั้งปึ่งอย่างยายชมพูกินนะคะ อันนี้ก็เป็นผักชี coriander Coriander. Big shopping today for me again. This one pork mince ก็คือ pork mince ก็คือหมูสับบ่ สิไปเดี๋ยวนี้ I gonna go now. I gonna put everything in the fridge for me. I gonna show you again soup อืมบ่ สิไปแล้วเอาอย่างมาอ่านพวกเจ้าอีกก่อนเห็นบ่ เนี่ยสิเอาไปใส่ตู้เย็น Want to put in a back fridge เนี่ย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 เห็นไหมเนี่ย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  เห็นไหม สิไปตู้เย็นหลัง ก่อนจะไปก็ต้องอ้างก่อนเนาะบ่ชอบอ้างนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดา เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าฮักสุขุสุขคนลำดำรวยๆร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะจ้าเด้อหวัดดีจ้า See you next video. I wish everyone happy, enjoy every day, every minute. Same me. Have a rich, have money come, money go, have very healthy, have enjoy, happy all the time, have income a lot, have very good time in the job, in the family, in everything. I see you soon next video tomorrow. Today finito. <laughs> Love everyone. Bye bye. Bye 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 bye. <laughs>